ค่ะสองสาว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเลยจ้า
สวัสดีค่ะ คริสนะคะอุ๊ย
เอ๊ะอ๋อ
เออเออยังคีมตัวละครอยู่อ
อ่า
สวัสดีค่ะ
ะ
ออมนะคะ รับบทเป็นคริสค่ะ จากเรื่อง Apple My Love ถึงเธอที่รักค่ะ
อ่า งั้นสวัสดีค่ะการนะคะรับบทเป็นโฟกนะ <laughs> สวัสดีค่ะโฟกนะคะรับบทเป็นการค่ะ
เออวันนี้เนอะเปิดกองให้พี่ๆได้มาชมเป็นยังไงบ้างกับซีนเมื่อตะกี้เขินไหม
เขินโอ้โห กล้องเยอะมากเธอ
อ้าวนึกว่าเขินเราเขินพี่เหรอ
เออ
อืม
เอ้ยอย่าเพิ่งจีบกันดีเรา
อ๋อโอเค
อะยังไงเป็นยังไงบ้างพี่ออม
ก็ ตกใจค่ะเมื่อกี้ตกใจเพราะว่ากล้องเยอะมากรู้แล้วว่าเดี๋ยววันนี้มีคนมาเยี่ยมชม แต่ตอนแรกเราก็แบบต่อบทกันเนาะแล้วสักพักหนึ่งเราไม่ทันสังเกตหันไปทีโอ้
อืม
ปึ้ง
โห ปึ้งเลยแบบอู้เต็มไปหมด
อ่ะโฟกเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็เหมือนพี่ออค่ะแบบ คือตอนแรกคิดว่าเดี๋ยวมีคนมาใช่เราไม่คิดว่าเยอะขนาดนี้หันไปอ่ะปุ๊บเยอะมากเลยก็ตื่นเต้นค่ะ
อืม
ค่ะ
นี่แบบว่าพี่พวกพี่ๆนี่แทบหยุดหายใจเลยนะซีนเมื่อตะกี้
จริงหรือเปล่าคะ
เราก็หยุดอยู่นะ
หนูก็พวกหนูก็หยุดหายใจ
<laughs>
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ได้ค่ะ
อ่ะอ่ะแล้วตอนนี้เรียกได้ว่าโค้งสุดท้ายของการถ่ายทำแล้วเนอะ อ่ะ
ใช่ค่ะ
เหลืออีกกี่คิวเหลืออีกกี่คิว
ถ้าตาม breakdown ที่เราได้เนาะจริงๆเหลืออีกสองคิวก็ปิดกล้องแล้วตื่น
อืม
ใช่ตื่นเต้นมาก
เต้น
เรียกว่าตอนนี้ก็มาหมดแล้วทั้งแบบว่ากำหนดการฉายหรือว่าช่องทางการรับชมอะไรอย่างเงี้
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ย อ่าผลงานเรากำลังจะได้ออกสู่สายตาทุกคนแล้วหลังจากที่ทุกคนเรียกได้ว่าออมโฟกทุกคนก็รอคอยมาแบบหลายปีอยู่เหมือนกันนะเกือบสองปีได้ไหม
อืม ประมาณค่ะ
เออปีกว่าๆเป็นไงบ้างการเดินทางของเรามาถึงตรงนี้ละ
ใช่มันสองปีค่ะ ดีใจ <laughs> ก็ยังดี
ก็ยังเออยังคำเดิมว่าแบบดีใจที่อยู่ถึงตรงนี้ <laughs> แปลก
ใช่ แล้วก็ยังดีใจที่ทุกคนก็ยังรอเราสองคนเนาะใช่
ๆอืม คนที่รอก็แบบ เออ ขอบคุณที่อดทนรอพวกเรานะคะ แล้วก็ ดีใจที่แบบ ดีใจที่มีคนเริ่มเริ่มมาแบบสนใจเราบ้างแล้ว เออ
ก็อย่างที่บอกเนาะว่า เราตั้งใจเต็มที่มากๆแต่เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกของฟุกด้วยก็ ไม่รู้ว่าจะผิดพลาดประการใดหรือเปล่าแต่ฝากทุกคนเอ็นดูด้วยนะคะ
อืม แล้วก็เป็นเรื่องแรกสำหรับเป็นการเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวเอกของออมเหมือนกัน
อืมอืม
ก็ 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 เนี่ยแหละมันยังตื่นเต้นอยู่เลย
ก็
เออ
ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ ฝากแบบว่าตัวเล็กๆแบบพวกเราด้วยนะคะ
เออดีใจหรือเปล่าที่ว่าสุดท้ายตอนการตลอดการเดินทางมาจนถึงการจะลงสนามจริงแล้วก็ยังเป็นออมโฟกอยู่
ดีใจอยู่แล้ว
ใช่
คือเราก็แบบพูดกันตลอดคือว่าแบบออมก็บอกน้องว่าเออออม appreciate นะที่ยังเป็นน้องอยู่ เพราะว่าเราแบบไม่ต้องปรับไม่ต้องจูนกันเยอะเลย เพราะว่าเราแบบใช้เวลาด้วยกันมาแบบค่อนข้างที่จะพอสมควรเนาะมันอาจจะไม่ได้เป็นเวลาที่นานขนาดนั้น แต่มันก็ไม่ได้เป็นเวลาที่น้อยเลยสำหรับการแบบรู้จักคนคนหนึ่งอืม
ใช่ ก็อย่างที่บอกไปตลอดว่าก็คิดไม่ออกเหมือนกัน ถ้าตรงนี้ไม่ใช่พี่ออมมันจะเป็นใครนะ ก็ดีใจที่มีพี่ออมเป็น partner ในตรงนี้ค่ะ
อืมอ่าแล้วเราอยากแบบว่าอยากขอบคุณอะไรกันและกันอีกนอกเหนือจากนี้ไหม
จริงๆเราขอบคุณกันบ่อยอยู่เนาะอืม
ใช่เรา เราคุยกันบ่อยจริงๆเราคุยกันบ่อยก็
แล้วแบบเราเรามีแบบออมเคยบอกน้องแบบว่าเวลามีอะไรหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอยากอยากให้คุยกันตรงๆคือไม่ใช่แค่เรื่องปัญหาอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องความที่แบบว่าความรู้สึกที่ดีที่เราแบบว่ามีอ่ะเราก็จะรีบบอกอยากขอบคุณก็ขอบคุณอยากขอโทษก็ขอโทษอะไรเงี้ยหรือว่าวันไหนเรารู้สึกโอ้ยดีจังที่แบบเธออยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยเราก็บอกกันตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะแล้วโฟกล่ะคะ
ก็เหมือนพี่ออมว่าเราเราจริงเราขอบคุณกันตลอดแบบเหมือนเวลาเราทำงานหรืออะไรบางงานเสร็จเราก็ยังจะขอบคุณกันเนาะแบบเออขอบคุณนะพี่ออมวันนี้แบบเก่งมากคือเราจะแบบเป็น
เออใช่เราก็จะชมกันแล้วก็ cheer up กันเอง
เราจะเป็นสายแบบวันนี้พี่ออมสวยมากอะไรอย่างเงี้ยเราจะเป็นสายเซล
วันนี้โหเธอน่ารักสุดๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็จะแบบ
เออ
cheer up กันเองแล้วก็แบ่บชมกันเองแล้วก็เนาะแบบเราก็ต้องมีพลังใจเดินไปด้วยกัน
ใช ก็ ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะ
ขอบคุณเหมือนกันนะ
อ่าอ่าได้ข่าวว่าเราได้ช่องทางการรับชมแล้วจะเป็นทางไหน
ก็สามารถรับชมได้ทางช่องอมรินทร์ทีวีช่อง สามสิบสี่ นะคะ ทุกวันเสาร์เวลา สี่ทุ่มสี่สิบห้า ค่ะ
สำหรับช่องทาง uncut นะคะก็จะมี วี ที วี กับกากาอูลาล่าในเวลาเดียวกัน สี่ทุ่มสี่สิบห้า เหมือนกันนะคะ
อืมเราจะได้รับชมตอนแรกวันไหนเอ่ย
ก็
วันที่
วันที่ห้าก่อนจะเป็น premiere ค่ะเป็น อี พี ศูนย์นะคะอันนี้ก็จะทำให้เราแบบรู้จักตัวละครมากขึ้นว่าแต่ละตัวละครเป็นยังไงแล้วก็อาจจะมีการรู้จักพวกเรามากขึ้นด้วยค่ะ
อ่า
แล้วตอนแรกล่ะ อี พี หนึ่ง
อี พี หนึ่ง วันที่ สิบสอง ตุลาที่จะถึงนี้แล้วค่ะ
แล้วยังไงแล้วยังไง
แล้วยังไง
แล้วสิบสองมีอะไรอีก
สิบสอง สามารถไปดูพร้อมกับพวกเราได้นะคะ ที่ไหนพี่ออม
ที่ไหนที่เมเจอร์สุขุมวิทค่ะใช่
ที่เมเจอร์สุขุมวิทใช่
อ่าแล้วมีแบบมีกติกาอะไรออกมาแล้วหรือยัง
ก็คือตอนนี้ที่ออมทราบนะคะก็คือหกสิบคนที่จะเป็นผู้โชคดีที่ได้เข้าไปร่วมงานกับเรานะคะแล้วก็น่าจะมีฟอร์มไหมคะไม่แน่ใจให้กรอกแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรร่วมลุ้นไปกับเราว่าใครจะเป็นผู้โชคดีค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าจะไม่ผิดคือกรอกฟอร์มวันที่สามค่ะ
ใช่
อ่างั้นก็ต้องให้แฟนๆแบบว่าเตรียมวอร์มนิ้วรอเลยอ่า
เตรียมลางาน
<laughs> วัน
นะ
เตรียมละ
วัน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 เสาร์ก็อาจจะไม่ต้องลางาน
อาจอาจจะขอโทษ ที่ที่ถ้าบางคนทำงานวันเสาร์ก็อาจจะรบกวนหน่อยนะคะ
อ่า
อยากให้มาดูพร้อมกันเยอะๆเนาะ
อ่ะเราจะ spoil ตอนแรกของเรายังไงบ้าง
สบายได้หรอ
มาดูพร้อมกันดีกว่า
โอ้อยากให้ดูพร้อมกันดีกว่า
เชื่อว่า สนุกทุกตอนจริงๆครบรสมาก
อืม เรายังไม่ได้ดูเลยนะ
อย่าพูดไว้ก่อน <laughs> แต่เราตั้งใจไง
แต่เราตั้งใจ แต่เราตั้งใจมากจริงๆค่ะ
อ่ะถามหน่อยเราจะการันตีความเอ่อความหวานของเราไปทางทางทางไหนแบบว่าระดับอยู่ระดับที่เท่าไหร่มันจะมันจะเป็นหวานแบบเผ็ดร้อนหรือหวานแบบเปรี้ยวซ่า
จริงๆก็อยากให้ดูจริงๆอยากให้ติดตามใครอยากรู้อย่าถามดู
เราจะไม่โฆษณาเลยเหรอว่าแอปเปิลลูกนี้มันแบบรสชาติยังไง
งั้นเอาเป็นมวลรวมแล้วกันมันก็จะมีเป็นความรักแบบกุ๊กกิ๊กใสๆแต่มันจะใสทั้งหมดไหมก็ถือนะคะว่ามันจะใสหรือเปล่าแต่ว่านอกจากนอกเหนือจากความรักของพวกเราความรักแบบโรแมนติกแล้วก็ยังมีความรักแบบอื่นๆใช
ก็ยังมีความรักแบบเพื่อน พี่น้องของเขาน่ารัก
่
แต่อยากจะบอกว่า
ใช่
แอปเปิลลูกนี้คือรสชาติครบนะ จริงๆแล้ว
เฮ้ยอันนี้ spoil ปะ
บอกเขาหน่อย
อ่ะบอกหน่อยก็ได้ไอเราก็กลัวเกิน
เออมันจะมีรสติดขมนิดๆหรอ
เออแล้วค่ะใครเหรอ
อุ๊ย ไม่คายค่ะ กลืนเข้าไป
<laughs> คืนก่อนนะดูต่อไป
อ่าอ่างั้นย้ำฝากแฟนๆอีกรอบนึงค่ะกับ Apple
ค่ะ ก็ฝาก Apple My Love ของพวกเราด้วยนะคะ พวกเราทุกคนตั้งใจมาก ไม่ใช่แค่เราสองคนตรงนี้นะคะ ก็ยังมี
เพื่อนเพื่อน
ทีมแก๊งใช่ ทีมเพื่อนๆ ทีมหลังบ้านทุกคนคือตั้งใจกับเรื่องนี้มากจริงๆ หวังว่าทุกคนจะไม่ผิดหวัง เพราะว่าเนาะเราก็
พยายามเต็มที่ค่ะ แล้วก็ขอฝากอีกรอบหนึ่งช่องทางการรับชมของเรานะคะ ทางช่อง
อมรินทร์ทีวีช่อง สามสิบสี่ นะคะ ทุกวันเสาร์นะ สี่ทุ่มสี่สิบห้า ตั้งเวลารอไว้นะคะทุกคน
Uncut ก็ วี ที วี กับกากาอูลาล่านะคะ ก็เวลาเดียวกัน สี่ทุ่มสี่สิบห้าแล้วก็ฝากติดตาม
สี่ทุ่มสี่สิบห้าใช่ค่ะ
Kongthupproduction ไว้ด้วยนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ insert ค่ะเอาเอาอย่างนี้พี่ออมพี่โฟกไล่แถวล่างไปสุดนี่แล้วก็ขึ้นขึ้น
ได้ค่ะ
อะค่ะกล้องพี่ถือก่อนโอเค
วิดีโอนะ
ทันมือถือก่อนโอเค
เนี่ยกล้องนี้นะ
โอเคอ่ะ
กล้องนี้แรงๆเลย
อ่ะอ่ะอ่ะกล้องไม่ไม่เอากล้องสองตัวนี้ก่อนอ่ะพี่กิฟกับพี่คิมก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงนี้ลงเลยอ่ะแล้วก็อันนี้
หายใจไม่ได้แล้ว
หายใจด้วยค่ะพี่คิมแล้วก็กล้องนู้นด้วยค่ะกล้องข้างบนเริ่มต้นเลย
ไปที่ไหนขายหน้าที่นั่น
โอเคแล้วก็กล้องตัวต่อมาเห็นไหมที่กับจอพี่แอนกับจอให้แล้วโอเคแล้วก็กล้องพี่อันครับแล้วก็ตัวสุดท้ายพี่ตัวโน้น
ตัวนู้น
โอเค
ตัวนั้น
แล้วก็อันนี้หน่อย
นี่หน่อย ไม่เดียวนะ
หน่อยเดียวพออ่ะแป๊บนึงนะเดี๋ยวหุบลงให้แล้วถ่ายปก
พี่พาแป๊บนึงขอวิดีโออีกทีเมื่อกี้น้องมอง
อ่ะ